มาเบิ่งเขา วานแหลงปลามื้อนี้เปิดโปงบก ทางช่องนาลีนามสาลีพามาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งลงแหเนาะมาเบิ่งเขาตึกแหมื้อนี้เทศกาลตึกแหเปิดโปงบกครั้งแรกในบ้านนาขาม อ่าจ้ะ แต่ตัวใหญ่บ่ฟังนี่อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมานบ่หมานคือขาด <laughs> เห็นบ่ เฮ้อนั่นสงสัยตัวใหญ่ อ้าโอ้โอ้ตัวใหญ่บ่ ไปแม่
คนในความมุ่งมั่นครับเสีย สีแดงในทีมงานลูกเขยพญากิ่งพญาในนี่
หมดตัวใหญ่ของเราบ่จัก
ต่อไป กำลังเข้าหลายอยู่แล้ว
โอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่งพุ่นโอ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่พุ่นเด้ตัวใหญ่อีหลีได
ใส่ป่า
คันเด้ที่เราอันนี้กุมอยู่นั่นก็ไปกุมน้ำเราติดานั่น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  อันนั้นเห็นบ่ นาสิสิบ
เบิ่งเบิ่งนี่ส่ง
สิบโลเนาะถึงเนาะสิบโลเนาะ บ่ถึงเว้ย
มีพระดังเสนาป่าสูงใกล้ๆน้ำพอก
โอ้ อุ้ยเดี๋ยวตัวใหญ่
มา เบิ่งการดึงครับ
โอ้
ที่ร้อยเมตร
คนได้แล้วคนได้แล้ว
ขึ้นแพ้ได้ก็ได้เนาะป่านมาผัด
โอ้ยโอ้ตัวใหญ่ ว้าย
คนได้ป่าอยู่ในหาได้
เบิ่งทางนี่ก็วานคือกันทางนี่ก็วาน
ทีมงานสร้างครับนี่ไปหว่านปลายังไงให้เหมือนไปเที่ยว มาโป่งบกยังไงให้เหมือนไปเขื่อนสิรินธร
อืม อืม ทางนี้จักได้บ่ได้ <laughs> แต่ว่าบ้านคือกัน ไปเบิ่งฟังทางไหน นี่เพิ่นได้ปลาใหญ่เพิ่นได้ปลาใหญ่ <laughs> ยังมีค่ะ
อีหางขาดแล้วนั่นคิดว่าอีหางขาดแล้วมันลอยออกแต่ตัวแม่
อืม
แม่นลูกมัน เอาไปผูกแล้วแม่นบ่แปด
ได้อยู่บ่ <laughs> หัวมันคือหลายอย่างแท้ๆเออ
ทีมงานรับสั่งอย่างเดียวขยันแต่ทีมงานตอนบ่ายครับ
พูนพูน พูนทางนั้น
ก่อนใส่ครับว่านแหมุ่ง
โอ้โอ้พูนทางนี้ก็กำลังกำลังวานคือกันพูนแพ้
ออกมาไก่หูแดงเท่านั้น
ลอยไปแล้วลอยไปแล้วโอ้
เข้าตรงกลางซะก่อนในเวลานี้ครับ เพราะว่ารอบฟังนี่พี่น้องให้อยู่หมดแล้ว ทีมงานตาบายว่า
<laughs> เบิ่งบรรยากาศโดยรอบ
แล้วทีมงานนกเจ้าพญาเทียมไปใส่หรอ จีปลากินแล้วบ่
แม่นดังไฟจีปลากินกระซ้ำมาเนี่ย แม่นหากะต้องกินตัวเนาะ โอ้ทางนี้กำลังเสียปลาเอาปลาใส่ ปลาตัวใหญ่เพิ่นได้ปลาตัวใหญ่
ผมว่าเสียหยอดปลาได้บ่ได้บ่เป็นหยังครับถือว่ามากินของปลาครับ แต่ก็ว่าแน่แก้มแน่กินก็เป็นปลานั่นแหละนะครับ ผมก็ว่าทุกแหน่าจะได้อยู่นะครับยังบ่ได้ก็ดีนะถือว่ามันโล นะครับแต่ว่าเฮาวาสนาปลาตัวนึง
อ้า ฮักพอ
บ่ได้มาติดแต่ซึ่ง
ฮักพอหวาน
ราคา พอได้มารับรางวัลกับพ่อพยาบาลเพิ่น
เนาะทางนั้นว่าแล้ว ได้แต่ไม้ทางเนี่ย
ปลาเริ่มนะครับประมาณสามสิบกิโลนะครับที่ออกมาจากสาโรงเรียนนะพี่น้องเขาก็เห็นอยู่เนาะนะว่าบ่ทันได้ได้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนี่อยากพบพ่ออยู่ตะวันลุดแหออกไป แต่ในขณะนี้จะอยู่หมองไหน
อันเดปลามันเข้ามาแต่ฟังน้ำได้ไหมปอ
นะครับอย่างน้อยตัวหนึ่งครับ สี่สามสิบกิโล
โอ้ยบ่ท่านกินน้ำเขาดอกมันเข้าแต่ฟังนั่นน่ะปลา เด้นั่นนั่นนั่น
ว่านเถอะ
บ่ได้วานดอกหมอปอเอ้ยโอ้ยบ่ท่านกินท่านอยู่น้ำเขาดอก
เร็ว
สายสายเอากำลังกำลัง <laughs> ไปเบิ่งปลาไปเบิ่งปลา ใส่ละบ่ปลดแล้วละบ่
ฟังพัดยกมือเบิ่ง
สายสายปลาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งนะ ให้เบิ่งปลาเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวจะพา
โอ้
โอ้ปลาปลาปลา
นึกว่ามาเที่ยวคืนสมิงแพ้
ปลา ที่โทปลา ปลาโอ้ ปลาตัวใหญ่โอ้
เอาใส่เอาใส่เอาสิบ่ได้ใส่ซ้ำ
คนสิบ่ได้ใส่ โอ
ประมาณหกโล้แพ้เขาอยู่ดอกน้ำหนักแพ้เขาหกโลไป
โอ้บอลถึงเจ็ดบ่นี่
หกโลไปหกโลไป
บ่ถึง ถึงมันต้องเจ็ดละล่ะสิบ่ถึงเจ็ดบ่
พ่อใหญ่ไส้พ่อใหญ่ใจตำรวจมาแล้วเด้อมามามา
<laughs> โอ้ปลาเพิ่น
เองลูก
เพิ่นได้ปลาตัวใหญ่
ตำรวจมาแล้วอยากจะบอกท่าน
สู้ทั้งเลิกบ่ได้
<laughs>
แม่นความเจ้าหัวหน้าแม่น
เนาะแม่นความเจ้า เบิ่งตีของเราโหตัวใหญ่เลย เออ
เอาเอาเรื่องนอก
เอออุ้ย ไม่สาสองลำมาใส่ <laughs> เพื่องานนี้โดยเฉพาะ เออน่า
ขึ้นมาอย่าไป ขึ้นมาได้ไปเลยได้นี่
โอ้ โอ้ยแห คือมาอันนี้โพดแท้แห
มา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  เข้าตา อ่ะ อ่ะอย่าเลี้ยวออกเด้อวันนี้เด้อ
เสียวเรือออกแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ว่ายากว่ายากแฮมเนาะ
เอาเอาเอามาอีกแล้วได้บ้านน้ำข้ามสันสนี
โอ้ ท่านั้นมีแต่ตัวใหญ่ พูดท่านั้นเพิ่นไปละเพิ่นได้ตัวใหญ่
แล้วมันทีแหกำลังจางซื้อปลาเขามาติดบ้านน้ำข้ามจะมันหมา
โอ้ไปละพูดท่าผม
แจ้งสถิติสูงสุดในขณะนี้เต๋ายาโสธรทีมงานของเต๋า ยังสูงสุด สิบสอง กิโลอยู่เด้อ ผู้ใดที่สี่หลายกว่า สิบสอง กิโล ชิงรางวัลของคณะกรรมการหมู่บ้านขึ้นไป สิบสอง โลของไอ้เต๋ายาโสครับ